ตอนที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ข้อบังคับการซื้อขาย หาลี่ได้ยินแล้วใบหน้าพลันเผยรอยยิ้มน้อยๆออกมา ไม่ได้เอ่ยอะไร เขารู้ว่าศิษย์พี่หลี่ข้างกายของตนเองจะต้องเอ่ยแทนเขาอย่างแน่นอน ชายวัยกลางคนแซ่หลี่ไม่รอให้หนานลงโหในลำแสงสีทองเอ่ยอะไรอีก ก็ชิงแนะนำหาลี่ก่อนดังคาด ท่านขุนนาง คนผู้นี้คือศิษย์น้องหานของพรรคเมคาคล้อยของพวกเรา เพิ่งจะบรรลุระดับก่อกำเนิดได้ไม่นานนัก ด้านข้างคือแม่นางมู่อนุภรรยาของเขา ศิษย์น้องหาน ท่านขุนนางและท่านอาจารย์ของศิษย์พี่เป็นสหายเก่ากัน เจ้าก็ทำความรู้จักสักหน่อยเถิด คารวะหนานลงโห หาลี่คารวะด้วยมือทั้งสองพร้อมกับแขนเสื้อที่ปลิวไสว เห็นได้ชัดว่าสงบเยือกเย็นมิได้สะทกสะท้าน หานลี่ ชื่อนี้ฟังแล้วมิคุ้นหูเลย ดูแล้วสหายหานคงเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่เพิ่งบรรลุระดับกอใหม่จริงๆ ไม่ทราบว่าความสามารถเป็นอย่างไร ให้ข้าทดสอบดูหน่อยเป็นอย่างไร หนานลงโหเอ่ยอย่างชะล่าใจในรถอสูร เอ๋ ศิษย์น้องหานเพิ่งจะบรรลุระดับก่อกำเนิดได้ไม่กี่ปี จะเป็นคู่มือของสหายหนานลงได้อย่างไร สหายคือผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางแล้ว หลีลั่วที่แต่เดิมอมยิ้มอยู่น้อยๆพลันหน้าเปลี่ยนสี ในเวลาเดียวกันก็ร้องว่าซวยแล้วอยู่ในใจ ถึงแม้ว่าตัวประหลาดเฒ่าผู้นี้จะมีนิสัยแปลกประหลาด แต่เหตุใดถึงคิดจะทดสอบความสามารถของศิษย์น้องหานอย่างกระทันหันเช่นนี้ ดูแล้วไม่เหมือนกับที่รู้จักเมื่อก่อนเลย วางใจ ข้าไม่มีทางรังแกผู้ที่ด้อยกว่าหรอก แค่ใช้จิตสัมผัสแข่งขันเล็กน้อย เมื่อครู่จิตสัมผัสของสหายหานนั้นไม่อ่อนแอเลย ไม่เหมือนกับผู้บำเพ็ญเพียรที่เพิ่งบรรลุระดับก่อกำเนิด ข้าเองเห็นการล่าสัตว์ก็จิตใจเบิกบานเท่านั้น เมื่อหนานลงโหเอ่ยออกมาลำแสงสีทองบนรถอสูรก็สว่างวาบแล้วหม่นแสงลง ตรงกลางรถอสูรขนาดใหญ่ ปรากฏเงาร่างของคนสามคนที่นั่งอยู่ด้วยกันขึ้นมา ชายหนึ่งคนและหญิงสองคน ชายสวมชุดผ้าไหมลายงูใหญ่สีม่วง บนศีรษะสวมรัดเกล้าหยกมรกตเคลายาวมาถึงหน้าอก อยู่ตรงกลางระหว่างหญิงสาว หญิงสาวสวมชุดพระราชวังสีขาวหิมะ หน้าตางดงาม พิงซบอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชาย ชายเครายาวผู้นั้นคือหนานหลงโห สตรีที่อยู่ข้างกายของเขาน่าจะเป็นอนุภรรยารักของเขา ถึงแม้ว่าพลังยุทธจะอยู่ในระดับสร้างปราณ แต่ก็อรชรอ้อนแอ้น สง่างามมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ท่านขุนนางล้อเล่นแล้ว ถึงแม้ว่าศิษย์น้องหานจะมีจิตสัมผัสที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่การทดสอบจิตสัมผัสนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก จะทดสอบง่ายๆได้อย่างไร หลี่ลั่วร้อนใจเล็กน้อย และไม่สนใจความหวาดกลัวในจิตใจอีก อ้าปากเอ่ยปฏิเสธคำแนะนำของอีกฝ่ายตรงๆ <laughs> สหายหลี่เนี่ยร้อนอะไร ไม่แน่ว่าสหายหานเองก็อาจจะยอมทดสอบก็ได้นะ นานลงหัวหัวเราะหึ่ๆอย่างเย็นชา เอ่ยยังไม่รีบร้อน ดวงตาเรียวแหลมคู่นั้นมองมายังหานลี่ และฉายแววความเย็นเยือกเล็กน้อย และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากสหายหานปฏิเสธความหวังดีของข้า หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ ที่นี่อยู่ห่างจากเมืองถมนภาในระยะพันลี้แล้ว ดูเหมือนจะใช้ข้อบังคับการซื้อขายได้ ข้อบังคับการซื้อขาย ท่านขุนนางหมายถึงอะไร หลี่ลั่วหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย ในใจรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดี ไม่มีอะไร ข้าดูแล้วแม่นางมู่ผู้นี้ดูสนิทสนมกับสหายหานขนาดนี้ น่าจะเป็นคนรักของสหายหานสินะ พอดีเลย ข้างกายของข้าก็มีอนุภรรยารักสองคน ทว่าข้ารู้สึกเอียนผู้นั้นเล็กน้อย
ใช้พวกนางแลกเปลี่ยนกับอนุภรรยาของสหายหานเป็นอย่างไร ถ้าหากสหายหานไม่ยอมจริงๆ ก็มาแข่งขันจิตสัมผัสกับข้า ถ้าหากชนะไม่เพียงจะปกป้องอนุภรรยาตนเองได้ อนุภรรยารักของข้าน้อยก็มอบให้สหายทั้งหมดด้วย สายตาของหนานหลงโห กวาดไปยังมู่เพ่ยหลิงอย่างเย็นชาปราดหนึ่ง พลางเอ่ยด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก อนุภรรยาทั้งสองที่อยู่ในอ้อมกอดเขาหน้าเปลี่ยนสี แต่ต่อจากนั้นก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติ หลี่ลั่วได้ยินก็มีใบหน้าทั้งตกตะลึงระคนโกรธเกรี้ยว เวลานั้นไม่มีทางตอบกลับอีกฝ่ายได้ ใบหน้างดงามของมู่เพ่ยหลิงที่อยู่ข้างกายของหานลี่ซีดเผือดไร้สีโลหิตทันที ข้อบังคับการ ศิษย์พี่หลี่ อธิบายให้ละเอียดได้หรือไม่ หานลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย พลางเอ่ยถามอย่างราบเรียบ สำหรับเขาแล้ว หนานลงโหนี้เป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางเท่านั้น จากจิตสัมผัสของหานลี่ในเวลานี้ก็ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว ที่จริงแล้วก็ไม่มีอะไร ข้อบังคับการซื้อขายเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ผู้จัดงานกำหนดเงื่อนไขไปที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดเท่านั้น ศิษย์น้องน่าจะรู้ว่า โดยปกติแล้วการเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดนั้น ขุมอำนาจใดๆก็มิกล้าล่วงเกินได้ง่าย ขุมอำนาจผู้จัดงานชุมนุมก็ไม่เป็นข้อยกเว้น แต่การชุมนุมแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ จะต้องเกิดการแย่งชิง หรือว่าความขัดแย้งขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าหากเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำกว่าระดับก่อกำเนิด ขุมอำนาจในการจัดงานจะใช้ข้อบังคับกฎเอาไว้ แต่หากเกิดระหว่างผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดด้วยกัน ผู้จัดจะไม่ยอมให้เกิดปัญหาง่ายๆ ดังนั้นถึงได้มีกฎพิเศษ สองสาม ข้อ ให้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดจัดการปัญหากันโดยอัตโนมัติ ข้อบังคับการซื้อขายคือข้อที่ได้ใช้น้อยที่สุดข้อนี้ กล่าวเป็นรูปธรรมก็คือ ก่อนการซื้อขายในอาณาเขตพันลี้ของผู้จัดงาน ระหว่างผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดด้วยกัน ปกติแล้วฝ่ายหนึ่งจะใช้สิ่งของที่เห็นได้ชัดว่า มูลค่าเหนือกว่าของอีกฝ่ายมาแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ตนเองต้องการ ถ้าหากอีกฝ่ายปฏิเสธก็สามารถใช้ข้อนี้ได้เลย ทั้งสองฝ่ายสามารถใช้ความสามารถของพลังยุทธแต่ละฝ่ายตัดสินข้อโต้แย้งได้ ทว่าการใช้ข้อบังคับนี้ทารุณเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่เสนอใช้ข้อบังคับ ถึงแม้จะชนะก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่หากแพ้ล่ะก็จะต้องเอาของที่ต้องการแลกเปลี่ยนให้ผู้ที่ถูกท้าทาย ยิ่งไปกว่านั้นการประลองเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายสามารถทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บหนักได้ แต่ห้ามถึงชีวิต มิฉะนั้นผู้จัดงานจะไล่ล่าฆาตกร ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดจะสังหารอีกฝ่ายทิ้ง หนึ่งต่อหนึ่งเดิมทีก็ลำบากมากอยู่แล้ว หรือนอกเสียจากว่าอีกฝ่ายจะมีสิ่งของที่ตัวเองต้องการจริงๆ และพลังยุทธของอีกฝ่ายก็ต่ำกว่าตนเองอย่างเห็นได้ชัด มิฉะนั้นก็มิมีผู้ใดทำเรื่องที่ไม่มีประโยชน์เช่นนี้ กลับเป็นเรื่องโง่เขลาในการสร้างศัตรูอีกด้วย ลีลั่วอธิบายให้หาลี่ฟัง แต่สีหน้ากลับไม่ค่อยดีนัก การซื้อขายอนุภรรยาสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดแล้ว เป็นสิ่งที่นิยมอย่างมากในเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรมารของพวกพรรคปีศาจ ด้วยเหตุนี้เองไม่ว่าจะมองอย่างไร อีกฝ่ายเอ่ยข้อบังคับนี้เพราะความพอใจ ถึงแม้จะเป็นการยั่วยุผู้คุมกฎของพันธมิตรเก้าแคว้น ก็ไม่มีประโยชน์เท่าว่า โชคดีที่หานลี่น่าจะมีสิ่งของไม่สำคัญในตัวเองมากนัก แต่ยังไม่ทันรอบการซื้อขายก็ถูกทำให้บาดเจ็บสาหัสอย่างเปล่าประโยชน์แล้วช่างเป็นเรื่องที่จนปัญญา ส่วนมู่ไข่หลิงในสายตาของเขาไม่ได้มีค่าอะไร ถึงแม้จะถูกอีกฝ่ายแลกไป หานลี่ก็ได้สตรีงดงามสองคนกลับมาเช่นกัน ไม่ถือว่าเสียเปรียบอะไร หานลี่และมู่ไพ่หลิงได้ยินคำพูดของหลี่ลั่วพร้อมกัน หานลี่มีสีหน้าไม่ยุ่งเหยิง แต่ในใจของมู่ไพ่หลิงกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกเสียใจ หากรู้ว่าการชุมนุมมีกฎเช่นนี้ ไม่ว่าอย่างไรนางก็คงไม่มีทางขอให้หานลี่พามาที่นี่
ถึงแม้ว่านางจะไม่ค่อยเข้าใจหนานลงโหนัก แต่เมื่อเห็นการกระทำที่อีกฝ่าย ส่งอนุภรรยาให้กับคู่ต่อสู้แล้วก็รู้ว่า อาจจะมิอาจรักษาพรหมจรรย์ได้เหมือนกับการอยู่ข้างกายของหานลี่ แม้กระทั่งอาจจะถูกเขานำไปแลกเปลี่ยนเหมือนสิ่งของ มอบให้คนอื่นตามอำเภอใจ เมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น มู่เพ่ยหลิงก็กัดฟันแน่น ใบหน้าซีดขาวแฝงไว้ด้วยสีแดงก่ำสำหรับการที่คุณชายของนางจะชนะอีกฝ่ายนั้น สตรีผู้นี้มีความหวังไม่มากนัก ทำไม สหายหานคิดจะตอบรับการซื้อขายของข้า หรือว่าหลังจากที่เราแข่งขันจิตสัมผัสกันแล้ว ค่อยซื้อขาย หนานหลงโหนั่งอยู่บนรถอสูรไม่ขยับเขยื้อน พลางไล่ต้อนถามทีละก้าวทีละก้าว เวลานั้นบรรยากาศโดยรอบพลันเงียบกริบ ไม่เพียงหลี่ลั่วและมู่เพ่ยหลิงที่มองมาทางหานลี่ด้วยความตึงเครียด อนุภรรยาทั้งสองที่อยู่ข้างกายของหนานหลงโห ก็ใช้สายตาประหลาดใจมองมายังชายหนุ่มตรงหน้าที่ดูไม่เหมือนกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิด หานลี่ลูบคางไปมา จู่ๆก็หัวเราะขึ้นมา การแข่งขันจิตสัมผัสนั้นไม่มีอะไร ผู้แซ่หานถึงจะบรรลุระดับก่อกำเนิดได้ไม่นานกำลังคิดจะลองทดสอบจิตสัมผัสกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดคนอื่นอยู่พอดี ว่าแตกต่างกันแค่ไหน ทว่าถ้าหากข้าน้อยโชคดีข้าไม่ต้องการอนุภรรยารักข้างกายของคุณชาย แค่อยากรู้สาเหตุที่สหายหนานอยากแข่งขันจิตสัมผัสกับข้าน้อย สหายอย่าพูดว่าไม่ถูกชะตากับข้าน้อย หรือว่าชอบพออนุภรรยาของข้าน้อยก็พอ หาลี่เอ่ยอย่างราบเรียบ คาดไม่ถึงว่าจะไม่มีสีหน้ากังวลแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินทำให้ดวงตาหนานลงโหมีประกายประหลาดพาดผ่านไป คนอื่นๆต่างงุนงนเป็นอย่างมาก ได้ ข้าตกลง หนานลงโหครุ่นคิดชั่วครู่ ก็ตอบอย่างช้าๆ ใบหน้าหน้าเกรงขามเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม คุณชาย มู่เพ่ยหลิงเห็นหาลี่ตอบรับคำท้าจริงๆ ก็อดไม่ได้ที่จะร้องออกมา ใบหน้างามเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ไม่เป็นไร แค่ความสามารถเท่านั้น หาลี่บกมือขณะเอ่ย ศิษย์น้องต้องระวังหน่อยนะ ถ้าหากไม่ไหวก็ยอมแพ้ทันที ศิษย์พี่จะลงมือห้ามทันที หลี่ลั่วถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งขณะเอ่ยกำชับ หาลี่พยักหน้าแล้วไม่เอ่ยอะไรอีก หนานลงโหที่อยู่ในรถอสูรตรงข้าม ก็ผลักอนุภรรยาในอ้อมอกออก หลังจากที่สะบัดแขนเสื้อแล้ว คนก็ลอยอยู่กลางอากาศ หลังจากที่ลำแสงสีเขียวสว่างวาบบนตัวของหาลี่แล้ว ก็กลายเป็นสายรุ้งสีเขียว บินขึ้นไปด้านบนเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะว่ากันตามกฎข้อบังคับในการซื้อขาย ทางที่ดีที่สุดก็คือ ต้องมีผู้คุมกฎของพันธมิตรเก้าแคว้นอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างเงียบขรึมไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้ แน่นอนจึงปล่อยเรื่องนี้ไป ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเหตุใดสหายถึงอยากทดสอบจิตสัมผัสของข้า แต่เห็นได้ชัดว่าเจตนาของขุนนางนั้นลึกล้ำ ข้าน้อยอยากรู้เรื่องนี้จริงๆ รอจนทั้งสองอยู่ห่างกันห้าหกสิบจ้าง แล้วหยุดลงแล้ว หาลี่ก็เอ่ยถามอย่างราบเรียบ ต่อหน้าหนาลงโห สหายหานช่างชาญฉลาดจริงๆ ทว่าอยากรู้เหตุผล มีเพียงจิตสัมผัสแข็งแกร่งกว่าข้า หรือว่าพอๆกันกับข้าเท่านั้น หากไม่ใช่เพราะจิตสัมผัสที่กวาดมาทางข้าเมื่อครู่นี้ทำให้ข้ารู้สึกว่าจิตสัมผัสของเจ้าไม่ได้อ่อนแอ ข้าคงไม่ลดฐานะของตัวเองมาหาเรื่องเจ้า แต่ว่าข้าดูแล้วความหวังของสหายหานคงไม่มากนัก ความแข็งแกร่งของจิตสัมผัสระดับก่อกำเนิดขั้นต้น และขั้นกลางแตกต่างกันเป็นอย่างมาก มุมปากของหนานลงโหเผยรอยยิ้มเย็นชาออกมาขณะเอ่ยอย่างไม่เกรงใจ